สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวจะพามานะครับนี่ครับ ฟาร์มสิรินทรานะครับฟาร์มเห็ดนะครับ วันนี้จะมา พามาชมนะครับเห็ด
หูหนู
หูหนูนะครับนี่ครับ ของคุณพี่ชื่ออะไร <laughs> หรือวิโรจน์นะครับ
เยอะ
ครับนี่ครับ นะครับเห็ดหูหนูนะครับ มีกี่ก้อนครับพี่เนี่ยที่เปิดดอกนะครับ
2,200 กว่าก้อน
พี่เข้ากล้องไหมเข้ากล้องก็ได้เนี่ย
นะ
นะครับ
ก็ มี 2,200 ก้อน
2,200 ก้อนนะครับนี่ครับโอ้ แล้ว ดอกไหนที่เก็บได้แล้วครับพี่
ก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ก็เก็บได้นะ
โอ้ แล้วอันเล็กนี่ก็รอ
รอครับมันต้องรอให้มัน
โอ้นี่ประมาณนี้เห็ดหูหนูนะครับนี่ครับ เข้าไปข้างในก็ได้ครับเข้าไปได้ไหมครับพี่
ก็ได้
เดี๋ยวครับเดินเข้าไปข้างในชมบรรยากาศ
มืดหน่อยไม่มีไฟ
ครับไม่เป็นไรครับนี่ครับโอ้โห 2,000 ก้อนนะ เอาเร็วใช้เชือกผูกนี่ ไอเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย เส้นละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อก็10 ก้อน11 ก้อนประมาณนี้ครับผม
10 ก้อน11 ก้อนนะครับโอ้2,000 ถ้วนใช่ไหมครับพี่
2,200 กว่าก้อน
2,200 กว่าก้อนนะครับนี่ครับ
เยอะมันเล่นแน่น
ครับแล้วอุณหภูมินี่
ประมาณนี้แหละครับประมาณ
หลังคานี่ใช้หญ้าคาใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้เป็นจาก
โอ้จากนะครับนี่ครับ ด้านข้างนี่ใส่สแลนใช่ไหมครับ
แสดงเป็น UV มีเป็น UV
นี่ครับสแลนแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มันกันลมเข้า
พลาสติก อ๋อกันลมเข้า
ถ้าลมเข้าแล้วมันดอกมันจะ ไม่ค่อยบาน
ครับอุณหภูมินี่เขาต้องการแบบร้อนชื้นไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ ร้อนชื้น
ร้อนชื้นนะครับนี่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเททรายนะครับนี่ครับ โอ้ดอก ข้างล่างโอ้นี่ครับ เห็ดหูหนูนะครับ
เนี่ยประมาณนี้พอดีเลยเราเก็บพอดี
โอ้นี่ครับ นี่ครับ ถ้า ช่วงนี้ไอ้แม่ค้าเขารับเท่าไหร่ครับพี่
ยังไม่รู้เหมือนกันประมาณน่าจะประมาณ60 บาทนะครับ
60 บาทเนาะ
ถ้าไปขายเขาก็น่าจะขายขีดละ10
ครับผม
บาท โล
60 บาทนะครับนี่ครับ อู้เยอะแยะ อลังการงานสร้างจริงๆครับเพื่อนๆใครสนใจนะครับอยากมานะครับ อยากมาชมนะครับแล้วก็มาซื้อนะครับนี่ครับที่ขอเบอร์โทรอีกสักหนึ่งรอบครับเบอร์โทร
จำไม่ได้ดู
นี่ครับสวนสิรินธรนะครับอยู่
สิรินทานสิรินทรา
สิรินทรา สวนสิรินทรานะครับ นี่ครับเดี๋ยวพี่แกจะบอกเบอร์โทรนะครับ นี่ครับโอ้
มองเห็น มองเห็นนะ ตัวมันเล็ก
นี่ครับเบอร์โทรนะครับพี่วิโรจน์นะครับ นี่ครับ088นะครับ95 9536นะครับ297นะครับนะครับพี่วิโรจน์นะครับ ครับพี่ นะครับถ้าใครสนใจนะครับถ้ามาถึงฟาร์มนี่ขายเท่าไหร่นะครับพี่โลเท่าไหร่
ก็ถ้ามัน ขาย80 บาทนะครับผม
อ๋อขายโลละ80นะครับนะครับถ้ามาถึงฟาร์มนะครับนะครับ นะครับ วันนี้ก็ผมจะเอา1 โลนะครับ พี่
ได้หรือเปล่า
<laughs> เก็บให้ผมเลย
ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยดูก่อน
เดี๋ยวครับผมมาถึงฟาร์มแล้วก็จะซื้อนะครับซื้อ1 กิโลนะครับนะครับเห็ดหูหนูนะครับนี่ครับ
มันไปเก็บให้น่าจะได้อยู่
ครับครับนี่ครับโอ้ สุดยอดเลยครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ ฟาร์มสิรินทราก็จะอยู่ถนนสายบุรีรัมย์สตึกนะครับ นะครับกิโลเมตรที่เท่าไหร่พี่
น่าจะ ลงไปที่18
18เนาะ นี่ครับ
บ้านละหาร
บ้านละหารนะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็ดหูหนูนะครับ โอ้อันนี้ก้อนที่ยังก้อนเสียใช่ไหมพี่เนี่ย
ก้อนนี้มันเป็นแบบไอ้ขี้เลื่อยเก่ามันจะเป็นแบบขี้เลื่อยเน่าเลยนะถ้าดีก็เอามาเปิดมันก็ยังออกอยู่นะมันก็ใช้ได้อ้ยู่
โอ
มันก็
ไม่เสียเนาะ
ไม่เสีย มันเป็นขี้เลื่อยเก่าที่ว่ามันอยู่กับพื้นมันจะเป็น มันเน่าแล้วนะก็ที่
อืม
ขี้เลื่อยหมดแล้วก็เลยเอามา
อืม
ทำมันก็ยังออกอยู่
อ๋อถึงไม่ถึงกับเสียเนาะ
ไม่เสียมันจะออก
ออกอยู่นะครับนี่ครับ
อยู่
เป็น ขี้เลื่อยเก่านะครับนี่ครับ เอามาทำนะครับก็ยังออกอยู่นะครับนี่ครับ
เนี่ย ไม่ออกอยู่
โอ้ ฝีมือจริงๆครับเนี่ย วิธีดูแลนะครับรดน้ำ
อย่างรดน้ำก็รดอย่างชุ่มเลยชุ่มเลยครับผมเพราะว่า
เช้ารดกี่ครั้งครับวันหนึ่ง
ก็ประมาณ3 ครั้ง4 ครั้งครับดูตาอากาศถ้ามันร้อนมากก็ลด
โอ้ 3-4 ครั้งเลย
ครับ
โอ้โห
รดแบบเปียกเลยรดลงทั้งสายยางลงเลยเพราะว่ามันชอบน้ำมาก เนี่ยพวกนี้มันชอบน้ำ
อืม ชอบน้ำนะครับนะครับรด3-4 ครั้งต่อวันเลยนะครับนี่ครับพวก
แต่ถ้าอากาศเย็นก็ประมาณ ถ้ามันมีฝนก็ประมาณ2-3 ครั้งแล้วแต่อากาศถ้ามันชื้น
อืม
ถ้ามันร้อนก็
ครับผมถ้าฝนก็จะรดน้อยหน่อยเพราะว่าอากาศหน้าฝนมันเย็นอยู่แล้วนะครับ ครับโอ้
ปัญหาคือลมอย่างเดียวถ้าวันร้อนมันไม่กลัวถ้าลมแล้วมันจะมีปัญหา
โอ้มันคือลมนะครับ ลมจะยากนะครับนะครับถ้าลมถ้าร้อนก็
ลมก็ต้องลดมากหน่อยเพราะให้มันมีความชื้นอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะแห้งมันจะตายเลยแต่ลม
อืม โอ้ ยอมออกดีขนาดครับ2,000 ก้อนนี่ลงทุนเท่าไหร่พี่เนี่ย
ลงทุน <laughs> ลงทุนเท่าไหร่แต่ผม
ลองคำนวณดูที่
คิดเรื่อยตัน น่าประมาณ2 ตันเนาะคิดเรื่อย2 ตันตัน ถ้าซื้อคิดเรื่อยก็ประมาณตันละ 1,400 บาท
อ๋อ1,400ขี้เลื่อย2 ตันใช่ไหมครับ
1 ตัน
ไม่อันนี้ใช้ขี้เลื่อย 1 2 ตัน
คิดละ 2 ตันกว่า 2 ตัน 2 ตันก็ประมาณ ตีไปประมาณ 3,000อ่ะ
อืม 3,000
แค่คิดเรื่อยคิดเรื่อยเฉยๆนั่นนะยังไม่เกี่ยวกับอย่างอื่น
โอ้เฉพาะขี้เลื่อยก็3,000แล้วนะครับแล้วก็ตีอย่างอื่นด้วยนะครับก็ น่าจะ4-5,000ใช่ไหมพี่
น่าจะเกินอยู่ครับเพราะว่ามัน
โอ้เกิน
ค่าแก๊สก็
โอ้ค่าแก๊สค่าหลายๆอย่างเนาะ
ค่าแก๊สค่าจ้างคนงาน
จ้างคนงานด้วย
ค่าปุ๋ยค่าลำก็แพงทุกอย่างแพงหมดอ่ะมันเลยลงทุนสุด
อืม ครับทุกอย่างก็ต้องลงทุนนะครับแต่ก็คุ้มค่านะครับนี่ครับโอ้ ออกเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ ครับยังไงก็ขอบคุณคุณพี่วิโรจน์มากนะครับนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ